น้ำสะอาดไม่ต้องเช็คหรอก อ่า น้ำสะอาดลูก สะอาดมาก ถ้าไม่สะอาดก็ไม่ยอมใช่ไหม ไม่ยอมฉี่ อ่า เก่งมาก กดชักโครกด้วยสิ อันนี้กดตรงนี้ด้วยสิลูก กดชักโครกนะ มากดแล้ว กดแล้ว แม่กดให้ กดให้แล้ว เก่ง